สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับครูวารุณีค่ะ ครูจะพามาเรียนรู้ในรายวิชาลูกเสือกศนระดับประถมศึกษาในหัวข้อลูกเสือจิตอาสาและการบริการจะเป็นยังไงนั้น เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ลูกเสือกับจิตอาสาและการบริการค่ะ ซึ่งอยู่ในการเรียนรู้หน่วยที่ 7 ค่ะ ประกอบไปด้วย 3 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่ 1 คือจิตอาสาและการบริการ เรื่องที่ 2 คือหลักการของจิตอาสาและการบริการค่ะ ส่วนเรื่องที่ 3 นั้นก็คือ วิธีปฏิบัติในฐานะลูกเสือกศนนะคะ เพื่อเป็นจิตอาสาและการบริการค่ะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องที่ 1 กันเลยค่ะ จะเป็นเรื่องของจิตอาสาและการบริการนะคะ ความสำคัญของจิตอาสานั้นหมายถึงจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมของคนที่รู้จักเสียสละเวลา ให้ความร่วมมือร่วมใจในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตัวอย่างเช่น ลูกเสือจิตอาสาของกศนนะคะ ก็จะเป็นจิตอาสาได้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมในการพัฒนาอาคารสถานที่ค่ะ ส่วนเรื่องของการบริการนะคะ ก็จะหมายถึงการให้ความช่วยเหลือหรือบำเพ็ญประโยชน์ค่ะต่อผู้อื่นในชุมชนนะคะ ซึ่งจะต้องมีความคำว่าศรัทธาค่ะคำว่าบริการนะคะ และปฏิบัติเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ เรื่องที่2นะคะ หลักการของจิตอาสาและการบริการค่ะ หลักการของจิตอาสานะคะ ที่มาจากการพัฒนาตนเองให้มีจิตสำนึกที่ดีประกอบไปด้วย 2 ข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 การทำตนเองให้มีความรับผิดชอบต่อตนเองค่ะ ข้อที่ 2 บทบาทของตนเองที่มีต่อสังคมในการรักษาประโยชน์ของส่วนรวมค่ะ เรื่องที่ 3 ของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการปฏิบัติในฐานะลูกเสือกศนค่ะ เพื่อเป็นอาสาสมัครและการบริการ ลูกเสือจะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ได้แก่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน รู้จักออกกำลังกาย มีความประหยัด รู้จักความพอดี ประพฤติตัวให้เหมาะสม ทำงานที่รับมอบหมายให้สำเร็จ มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา และลูกเสือจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยมีความรับผิดชอบต่อครอบครัว มีความรับผิดชอบต่อสถานศึกษา มีความรับผิดชอบต่อบุคคลอื่น และมีความรับผิดชอบในฐานะพลเมืองดีค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราได้เรียนรู้กันมาพอสมควรแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนกันมานะคะ นักศึกษาพอจำกันได้ไหมเอ่ย ลูกเสือกศนกับจิตอาสา ประกอบไปด้วยเรื่องสำคัญ 3 เรื่อง ได้แก่อะไรบ้างคะ เรื่องที่ 1 นะคะ จิตอาสาและการบริการค่ะ เรื่องที่ 2 หลักการและจิตอาสาค่ะ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่ 3 ค่ะ วิธีปฏิบัติในฐานะลูกเสือกศนค่ะ หวังว่านักศึกษาคงได้รับความรู้เป็นจิตอาสาที่ดี และร่วมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ แล้วพบกันใหม่กับหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ